สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายวิชาการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ด้วยเว็บไซต์
สวัสดีค่ะ
Gamilab กันค่ะ
หากวันนี้เราเบื่อกับการเรียนออนไลน์แบบเดิมๆ เรียนแบบทฤษฎี วันนี้เรามาแนะนำผู้เรียนกับการเรียนที่ผู้เรียนต้องตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือ การเรียนรู้ผ่านเกมด้วยเว็บไซต์
การเรียนรู้ผ่านเกมด้วยเว็บไซต์ Gamilab
Gamilab ที่จะทำให้ผู้เรียนเรียนไม่น่าเบื่ออีกต่อไป และผู้เรียนสามารถเรียนไปด้วยเล่นเกมไปด้วย เรามาดูรายละเอียดวัตถุประสงค์ในรายวิชานี้กันเลย วัตถุประสงค์ในรายวิชานี้จะประกอบไปด้วย 3 ข้อนะคะ 1. เพื่อศึกษากระบวนการของรายวิชาการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ด้วยเว็บไซต์ Gamilab 2. เพื่อพัฒนาหลักสูตรรายวิชาการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ด้วยเว็บไซต์ Gamilab 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อหลักสูตรการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ด้วยเว็บไซต์ Gamilab ต่อไปเรามาดูรายละเอียดและเนื้อหาของบทเรียนว่ามีอะไรบ้าง
ในส่วนของเนื้อหาและบทเรียนของเรานั้น จะมีอยู่ทั้งหมด 6 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน บทที่ 1 คือ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเรียนรู้ผ่านเกม ซึ่งจะประกอบไปด้วยความหมายของเกมการศึกษา ประเภทของเกม และความสำคัญของเกม ในบทที่ 2 นะคะ จะเป็นการแนะนำเว็บไซต์ Gamilab นะคะ คุณสมบัติของเว็บไซต์ และจุดเด่นของเว็บไซต์ Gamilab ค่ะ และอธิบายเมนูต่างๆของเว็บไซต์ Gamilab อีกด้วยค่ะ บทที่ 3 นะคะ การสร้างสื่อเกมด้วยเว็บไซต์ Gamilab ค่ะ ซึ่งจะมีขั้นตอนการสมัครการใช้งานของเว็บไซต์ การเลือกรูปแบบของการสร้างเกม การสร้างเกมด้วยเว็บไซต์ Gamilab และการเผยแพร่การใช้งานของเกมนะคะ ในส่วนของบทที่ 4 เป็นกระบวนการใช้งานของสื่อเกมค่ะ ขั้นตอนการใช้งานสื่อเกม ถัดมาบทที่ 5 เป็นการประยุกต์ใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆ การจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ด้วยเว็บไซต์ Gamilab การพัฒนาด้านการแก้ปัญหา และด้านภาษาและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ในส่วนของบทสุดท้ายคือบทที่ 6 เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่ควรทราบเกี่ยวกับการสร้างเกมเพื่อการเรียนรู้ กฎหมายคอมพิวเตอร์ กับการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม และเป็นพรบลิขสิทธิ์ต่างๆ ค่ะ บทเรียนของเรานะคะก็จะมีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน และทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนอีกด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ วันนี้เราก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นของการสร้างเกมด้วยเว็บไซต์ Gamilab กันแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ